แบบนี้นะครับ มีไม่เว้นแต่ละวันนะครับที่เข้ามานะฮะที่มีคอมเมนต์มีทักแชทหาผมนะครับแบบเนี้ยมีทุกวันครับที่เราต้องเจอนะพวกสินเชื่อนะครับที่ต้องให้โอนเงินก่อนนะเป็นสินเชื่อแบบเป็นรูปแบบบริษัทเป็นธนาคารแบบเนี้ยเจอทุกวันนะครับเนี่ยแบบเนี้ยบอกว่ากรอกเลขที่บัญชีธนาคารผิดไปตัวหนึ่งนะครับเจอหมดต้องเอาเงินเข้าเท่าไหร่หมื่นเจ็ดเข้าห้าพันเนี่ยเจอเนี่ยเนี่ยซ้อนกันเลยสองคนเนี่ยนะครับผมถึงบอกว่าเฮ้ย อย่าโอนก่อนนะ พากันไปคุยทางไลน์เนี่ยโดนทุกคนนะครับ เนี่ยช่วงที่ผมไลฟ์สดอยู่ก็มีคนที่โดนเหมือนกันนะครับนะเมื่อกี้ก็เพิ่งไลฟ์สดเสร็จนะครับก็อยากฝากบอกเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับไอเหตุการณ์พวกนี้ไม่มีใครหรอกที่ไปกรอกเลขที่บัญชีผิด นะมันเป็นกลลวงของพวกมิจฉาชีพที่จะหลอกให้เราเนี่ยโอนเงินก่อน นะเดี๋ยวก็มีค่าหนังสือค่าทำสัญญาอะไรมั่งก็ไม่รู้สามร้อยเก้าสิบเก้าเมื่อกี้ นะก็มีน้องๆที่บอกเข้ามาด้วยในในในช่วงไลฟ์สดเนี่ยนะครับอย่าหาทำอย่าโอนก่อน เด็ดขาด